สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY pvcgas ครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงงานโปรเจกต์ต่อไปนะครับตอนนี้ที่มีงานค้างกับ FC เดี๋ยว FC หลายคนทวงถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับงาน diy pvcgas ของผมนะครับโดยเฉพาะกระบองไล่นกนะครับไล่นกไล่ช้างตอนนี้ FC อยากจะถามสูตรที่ 2 อยู่ครับสูตรที่ 2 ผมจะลงประมาณวันที่ 20 ครับช่วงนี้เคลียร์งานตัวสูตรหนึ่งก่อนครับเพราะนี่สูตรที่ 1ตอนนี้สูตรที่ 1ออเดอร์เยอะนะครับที่ FC สั่งมาครับสูตรที่ 2 เดี๋ยวจะมีสูตรที่ 3 ทั้งหมดมี 3 สูตรนะครับ ตัวที่เป็นกระบอกไล่นกไล่ช้างครับทั้งหมดจะมีอยู่ 3 สูตรสูตรกลวยนะครับอันนี้แค่สูตรที่ 1 ครับออเดอร์ยังไม่ทันเลยครับตอนนี้คือ ยังทำทยอยให้กับ FC ไม่หมดนะครับสูตรที่ 2 สูตรที่ 3 เดี๋ยวทยอยเรื่อยๆครับแต่สูตรที่ 2 ประมาณวันที่ 20 ครับผมจะลงสูตรที่ 2 ให้นะครับแล้วตอนนี้ FC นะครับ ถามว่านะครับพี่ครับ pvcgas ที่พี่ทำอยู่ลูกแก้วลูกเหล็กพี่ทำขายไหมผมบอกตรงๆนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสมาชิกครับผมไม่ได้ทำขายนะครับผมเน้นย้ำตลอดเลยว่าผมไม่ได้ทำขายผมทำงานตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับ FC เท่านั้นครับว่าใช้ลูกเท่าไหร่กลวยเท่าไหร่คือผมทดลองให้ความรู้กับ FC ครับ FC ท่านใดจะไปทำก็ไม่ว่ากันครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนอยากจะสอบถามถามมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับตัวที่เป็น Facebook ไว้ให้นะครับถามทักมาได้เลยนะครับ เน้นย้ำครับ ผมไม่ได้ทำขายนะครับตัวที่เป็น pvcgas ที่เป็นลูกแก้วลูกเหล็กพวกนี้ครับผมทำทดสอบทดลองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง FC ถามมาเมื่อวานนะครับ <coughs> พี่ครับทำตัวอย่างให้ผมอีกตั้งหนึ่งตัว เป็นตัวสั้นครับผมอยากจะทำตัวสั้นแล้วก็อยากจะเป็นพี่ทำเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ทดสอบทดลองให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสั้นเพราะ FC ถามมาคือไว้ไล่หมาที่บ้านนะครับเพราะว่าFC ว่าหมามันเยอะนะครับมากินไก่เดี๋ยวผมจะทำตัวสั้นให้นะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็จะเทสให้ดูนะครับผมเน้นย้ำหลายครั้งครับคลิปวิดีโอผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงก็ทำผิดกฎหมายครับอันนี้ผมทำแบ่งปันความรู้เท่านั้นนะครับที่ทำขายจริงๆนะครับก็คือกระบองไล่นกไล่ช้างครับนี่ผมทำขายนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรหนึ่งจะเป็น 499 ครับแต่เดี๋ยวจะมีท่อ 2 นิ้วขึ้นมาอีกเพราะ FC ว่าพี่ครับผมอยากจะได้ดังกว่านี้อีก 2 นิ้ว4 นิ้วปนุษผมว่าเดี๋ยวก่อนนะครับเอาทีละ step ทีละสูตรก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้เอาสูตรกลวยที่ 1 ไปก่อนตอนนี้ผมจะเคลียร์งานที่เป็นกระบองไล่นกไล่ช้าง ที่ FC สั่งจองมาครับในราคาที่ 499 นะครับตอนนี้ แถมเกมสำรองแถมแก๊สไปครับก็ตอนนี้ก็ สักพักหนึ่งประมาณอีก5คิว ประมาณ4คิวหรือ5คิวนี่นะครับแต่ก็จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสูตรที่2เลยนะครับ ส่วนมันมีค้างงานค้างอีกหนึ่งตัวอีกก็จะเป็นตัวที่เป็นหัวโดม8มิลครับ หัวโดม8มิลตอนนี้ผมยังค้างอยู่ ที่ FC ว่าพี่ครับเมื่อไหร่หัวโดมที่จะ ลงคลิปแบ่งปันความรู้อีกเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ และตอนนี้ FC ก็ถามมาเกี่ยวกับลูกหัวโดมครับมีขายไหมผมไม่มีขายครับเพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจด้วยผมก็ซื้อจากคนอื่นมาทดลองเหมือนกันผมซื้อจากคนอื่นแล้วก็มาทำคลิปทดลองให้กับเพื่อนๆสมาชิก FC นะครับ ส่วนท่านจะซื้อก็ไปหาเอาได้นะครับแต่ในแพลตฟอร์มต่างๆก็จะมีขายอยู่นะครับแต่สำหรับผมไม่มีขายนะครับและ pvcgas นั้นย้ำครับผมไม่ได้ทำขายนะครับผมทำแบ่งปันความรู้ให้กับ FC เท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนก็มีแบ่งปันบ้างนะครับมีแบ่งปันให้บ้างครับแต่ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาที่จะทำให้แล้วครับเพราะช่วงนี้ มาหนักมาทางกระบอกไล่นกไล่ช้างเพราะตอนนี้กระบอกไล่นกไล่ช้างครับ เป็นที่นิยมอีกหนึ่งครั้งหนึ่งพอมาเจอแบบแก๊สแล้วก็มาเป็นแบบวาล์วออโต้ด้วยครับแค่ฉีด3วินะครับก็ ลั่นได้เลยนะครับแต่ FC บอกว่าอยากจะได้ใหญ่ๆนะครับถ้ายิ่งใหญ่มันยิ่งดีซ่อ2นิ้วผมที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าซ่อ2นิ้วเดี๋ยวผมจะลงให้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนตัวนี้กำลังเคลียร์QFC ก่อนนะครับ และทีนี้ FC ครับคุณ หนูนาฟาร์มนะครับอันนี้ FC ตัวโยงครับคือเราจะมีอะไรก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับ ก็หนูนาฟาร์มได้เอาของผมไป1ตัวนะครับสั่งของผมไป1ตัว499ครับแล้วก็เอาไปทำเป็น2นิ้วนะครับผมก็แบ่งปันความรู้ไปเขาก็มีปัญหาอะไรก็ทักกันมาผมก็สอบถามเขาบ้างก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับตอนนี้ก็เขาทำ2นิ้วไปแล้วทีนี้ทำ2นิ้วไปแล้วเกิดปัญหาอะไรครับที่เขามาบอกผมคือ2นิ้วใช้บอลวาล์วนะครับไม่ได้ใช้วาล์วออโต้มันของผม2นิ้วที่เป็นบอลวาล์วนะครับ เขาฉีด3วิทีแรกเขา test ทีแรกครับฉีด3วิทีนี้มันบุบ บุบมันไม่ดังครับ คือ3วิคือท่อ2นิ้วผู้เพื่อนสมาชิก FC ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเป็นท่อนิ้วครึ่งครับเราต้องฉีด3วิ ก่อนที่จะฉีด3วินะครับผมแค่ฉีดวิเดียวก่อนนะครับวิเดียวมันก็ไม่ค่อยติดดังปุดๆนะครับ2วิก็ดังขึ้นมาหน่อยนึงพอ3วิทีนี้มันก็ดังแรงครับเราต้องเริ่มต้นจากฉีดที่น้อยก่อนแล้วไปฉีดไปหามากครับเวลาเราทำงาน DIY pvcgas หรือว่ากระบอกไล่นกไล่ช้างก็แล้วแต่ครับเราฉีดน้อยก่อน แล้วค่อยเพิ่มไปทีละนิดเหมือนกับแอลกอฮอล์เหมือนกันครับแอลกอฮอล์เราฉีดทีเดียว2ที มันไม่ค่อยดังเพิ่มเป็น3ทีนะครับดังขึ้นมาหน่อย4ที5ทีมันก็ดังไปเยอะนะครับแล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยคือเป็นท่อน้ำเพลิงด้วย ถ้าท่อรังเพลิงใหญ่นะครับเราต้องฉีดเยอะนะครับ อย่างคุณหนูนาที่ทักผมมาคือก็ฉีด3ครั้งแล้วมันบันดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือก็จะถ่ายคลิปไปผมดูแต่ผมว่าฉีดไอ้เยอะกว่านั้นอีกครับเขาก็เลยฉีดไป แต่ผมไม่ได้บอกครับก็ฉีดไป5ครั้งครับแต่ทีนี้มันก็ดังนะครับเพราะว่าท่อ2นิ้วมันฉีด3วิไม่ได้มันต้อง5วิขึ้นไปครับเราต้องฉีดให้ดูความเหมาะสมด้วยนะครับว่าบางทีของเราครับเราฉีดกี่ครั้งนะครับมันบอกไม่ได้ครับแล้วแต่ความน้ำหนักมือของแต่ละคนที่จะฉีดครับมันบอกไม่ได้ว่าท่านจะฉีดกี่ครั้งท่านต้องลองฉีดเอาเองและ FC บอกว่าผมทำแล้วครับพี่แต่ผมทำแล้วทำไมผมฉีดแก๊สแล้วทำไมไม่ดังเหมือนพี่มันไม่แรงเหมือนพี่มันเป็นเพราะอะไรนะครับตามเหมือนทุกอย่างครับฉีด3ครั้งนะครับถ้าเป็น pvcgas ฉีด3ครั้งปิดวาล์วอะไรเรียบร้อยเลยครับแต่ทำไมมันไม่แรงบางครั้งมันแรงคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆสมาชิก FC ต้องเข้าใจด้วยว่างาน diy pvcgas ของเราครับ เทคนิคนะครับ ง่ายๆเลยจุดเริ่มต้นครับถ้าทุกคนหลายคนที่ไม่เคยเล่นครับจะเจอปัญหาคือเทคนิคการฉีดแก๊สฉีดไม่เป็นนะครับฉีดไม่เป็นไม่รู้จังหวะปิดบอลวาล์วเท่าไหร่ถ้าวาล์ว auto ไม่เท่าไหร่ครับวาล์ว auto ก็แก้ว่าการกดฉีดแก๊สเท่านั้นเองครับลากไม่สม่ำเสมอนะครับบางครั้งฉีดนิดเดียวบางครั้งเยอะไปบางครั้งฉีดไม่ถูกท่ามันก็มีปัญหาหมดครับเราต้องใช้ความคุ้นเคยในการฉีดนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเพราะ FC ว่ามันเป็นเพราะเข็มหรือเปล่าครับบางครั้งแรงบางครั้งไม่แรงหัวไม่ใช่แล้วครับอยู่ที่คุณครับคืออันดับแรกคือคุณไม่มีเทคนิคในการฉีดคือไม่รู้ว่าจะฉีดประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องฉีดระยะไหนประมาณไหนท่าไหนคว่ำหรือหงายนะครับมันหลายๆอย่างก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับโปรเจกต์ก็วันที่20นี้ครัวที่2สูตรที่2ลงให้ครับแต่ส่วนกลวยสูตรที่3เดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้นะครับ จะทยอยงาน ตัวกระบองไล่นกไล่ช้างนะครับ อีก 4-5 คิวก็จะเดี๋ยวจะขึ้นสูตรที่2ให้นะครับนี่ก็คือกระบองไล่นกไล่ช้างครับผมทำขายนะครับเน้นย้ำผมทำขาย <laughs> เพราะมันไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเป็นตัว pvcgas ที่ผมทำรีวิวไปครับทำขายไม่ได้ครับมันจะผิดกฎหมายนะครับ เน้นย้ำหลายครั้งครับผมไม่ได้ทำขายถ้าเป็น pvcgas ที่ใส่ลูกแก้วลูกเหล็กหัวโดมครับแต่ผมจะทำขายเฉพาะตัวที่เป็นกระบอกไล่นกไล่ช้างมีแต่เสียงไม่ผิดกฎหมายครับแต่ว่าเราไปใช้อย่าไปใช้ที่ชุมชนครับเพราะว่ามันจะตื่นตกใจนะครับคนบ้านใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงคนเฒ่าคนแก่ครับตกใจว่าใครมายิงปืนก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับนะก็ฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับเอาไว้ปลายไร่ปลายนาไว้ไล่นกบ่อปงบ่อปลาไล่ช้างนู่นนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็เวลา เหมือนผมทำรีวิวครั้งก่อนครับตอนปีใหม่ครับปีใหม่เราไม่ต้องไปซื้อตะโพกไม่ต้องไปซื้อลูกบอลให้มันเปลืองตังค์นะครับใช้แค่กระบอกไล่นกไล่ช้างนี่แหละครับ ถือว่าสุดยอดนะครับกลางคืนครับดังมากนะครับ เพราะว่ามันกลางคืนมันจะเงียบใช่ไหมครับไม่เหมือนกลางวันกลางวันมันจะลมมันจะพัดอะไรประมาณนี้แต่ว่ากลางคืนนี่ยิ่งเงียบยิ่งมิ่งยิ่งจะดังเลยครับเพื่อนๆครับ <laughs> เอาฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมครับถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับ diy pvcgas หรือว่าตัว pvcgas หรือว่าตัวที่เป็นกระบอกไล่นกไล่ช้างครับ ทักตามนี้เลยครับบาโจพิสิทธิ์หรือว่าท่านจะต้องการจะซื้อตัวไล่กระบอกไล่นกไล่ช้างของผมที่ราคาตอนนี้อยู่ที่ 499 ก็ตามนี้เลยครับบาโจพิสิทธิ์ครับยินดีนะครับทำแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับอันนี้คือกระบอกไล่ช้างเน้นย้ำครับทำขายนะครับ <laughs> ทำขายด้วยนะครับ เขาเข้าใจนะครับ ก็คลิปนี้มาอธิบายเกินๆคร่าวๆสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา2 วันนะครับว่าโปรเจกต์ของผมมันมีตรงไหนบ้างต้องทำอะไรบ้างครับก็เดี๋ยวผมก็ตามที่ผมแจ้งให้กับ FC ได้เข้าใจนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ